ตั้งแถวก่อน ตั้งแถว ไป ไม่เล่น ก้าวยาว จริงจัง อ้าว ไม่วิ่ง เราก้าวยาว เพราะว่าเหตุการณ์จริงเดี๋ยวมันสะดุด เออ ก้าวยาวไว้ ก้าวยาว ก้าวยาวไว้ เห็นไหม เห็นไหม ครูบอกแล้วไง ไม่ นักเรียนมาทางนี้ มาทางนี้ เป็นแถวคู่ แล้วจัดแถว จัดแถว มือขวาแตะไหล่เพื่อน ครูจะนับ ก้าวยาว มือขวาแตะไหล่เพื่อน ครูจะนับ สอง สี่ หก เท่าเพื่อน สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 เร็ว 22 24 24 25 26 27 28 29 30 นั่ง